สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเข้าสู่การแสดงของห้องต้นกล้วยค่ะ
ชุดการแสดงแรกนะคะ คือชุดการแสดงดนตรีออฟประกอบท่าเต้นเพลงกระต่ายกับเต่าค่ะ
มีการขับร้องประสานเสียงเพลงจากพวกเราต้นกล้วยค่ะ
และมีอีก3การแสดงนะคะ ขอเชิญผู้ปกครองทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มา นี มีโฮ เหล่านก นับร้อยพันมาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้เพลิดเพลินมาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้เพลิดเพลิน อา มี มีความสุข สนุก ดังเชื่อเชิญให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้ใกล้ ตา ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้ใกล้ ตา มีโฮ เหล่านก นับร้อยพันมาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้เพลิดเพลิน มาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพรและเพื่อนเอ่ย ให้เพลิดเพลิน ขอ ให้ มีความสุข สนุก ดังเชื่อเชิญให้ ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรน่าเบื่อเลย ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรน่าเบื่อเลย ให้ตา
ณ บ้านคุณตาคุณยายกลางคืนเดือนหงายมักนอนไม่ค่อยหลับกัน คุณอาคนเล็กจึงชวนบรรดาหลานๆมานั่งล้อมวงทายปัญหากันที่นอกชานใหญ่ซึ่งเป็นที่ใช้ชุมนุมได้สารพัดงาน
ทุกคนอาบน้ำสะอาดแล้ว จะไปเล่นซุกซนให้เหงื่อออกเลอะเสื้อผ้าบ้างอีกก็ไม่ได้ ได้แต่เล่นเงียบๆบนบ้านเท่านั้น คุณอาจึงชวนหลานๆมานั่งล้อมวงเล่นทายปัญหากัน
วันนี้เรามาเล่นทายปัญหากันเถอะนะหลานๆ อะไรเอ่ยสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
หนูขอตอบคนแรกเลยได้ไหมคะ หนูว่าแมวค่ะ หนูเห็นมันมาเดินมาบนหลังคาบ่อยๆ
ยังไม่ใช่จ้ะแต่อาก็ชอบคำตอบของหนูนะ
โอ๊ย ตัวอะไรสิตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง หนูรู้แล้วค่ะ เต่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้ะอีกคำถามอะไรเอ่ยขนนุ่มดั่งปุยฝ้ายส่วนที่ยาวที่สุดคือหูแต่หางสั้นนิดเดียว
กระต่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องเก่งมาก
คุณอาค่ะเล่านิทานให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิเป็นนิทานเกี่ยวกับเต่ากับกระต่ายชื่อเรื่องกระต่ายกับเต่า
ว้าว น่าสนุกจังเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณอาจึงเล่านิทานให้หลานๆฟัง หลานๆนั่งฟังอย่างตั้งใจ กระต่ายตัวหนึ่งหลงตัวเองชอบ โยโอ้อวดว่าวิ่งเร็วกว่าใครๆ เมื่อพบเจ้าเต่าเดินต้วมเตี้ยมมาก็หัวเราะเยาะ ไอ้เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม งุ่มง่ามอย่างนี้เมื่อไหร่จะไปถึงสักที ต่อให้เจ้าวิ่งไปครึ่งวันข้าเดินตามไปก็ยังทันเลย ฮ่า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 
เต่านึกขุ่นเคืองไม่พอใจจึงท้ากระต่ายวิ่งแข่ง
เจ้าคงคิดว่าเจ้าเก่งมากสินะ ได้เลย ถ้างั้นเรามาวิ่งแข่งกัน
ใช่ ๆ มาวิ่งแข่งกัน
หน่อยแน่ เจ้ากล้ามาท้าข้าวิ่งแข่งอย่างนั้นเหรอ ได้เลยงั้นข้าจะวิ่งแข่งกับเจ้าเอง
ทั้งสองจึงนัดประลองฝีเท้ากันว่าอีก2 วันจะวิ่งแข่ง โดยมีหมาจิ้งจอกเป็นกรรมการ
สัตว์ต่างๆ เมื่อรู้ข่าวก็จับกลุ่มคุยกันในเรื่องการแข่งขันครั้งนี้
นี่เจ้าลิงเจ้าลิงเจ้าคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้ใครจะชนะ
โถเอ๋ยก็ต้องเป็นเจ้ากระต่ายอยู่แล้ว มันวิ่งเร็วกว่าใครๆเลย
เจ้าเต่าขาสั้นจะวิ่งได้เร็วกว่ากระต่ายได้ไง
นั่นสิ นั่นสิ ทำไมเจ้าเต่าถึงกล้าไปท้ากระต่ายได้เนาะ
แต่เจ้ากระต่ายก็ไม่น่ารักสินะที่ชอบโอ้อวดว่าเก่งหนีใครๆ
อีก2 วันกว่าจะแข่งขันกันเราไปดูพวกเขากันดีกว่าว่าทำอะไรกันอยู่
ได้เลย อีกฟากฝั่งหนึ่งของป่าสัตว์ต่างๆที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็รู้ข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้เหมือนกัน นี่พวกนายรู้ข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันเราวิ่งแข่งกับกระต่ายกันไหม
เรารู้เรารู้เจ้ากระต่ายคุยโวตัวเองจะชนะไปทั่วเลย
เจ้าเต่านี้น่าสงสารจริงๆเลยนะ
ไม่เห็นจะสงสารเลยเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมขาสั้นยังยอมวิ่งแข่งกับกระต่ายเลย ถ้างั้นเราไปชวนเพื่อนๆมาดูการแข่งขันกระต่ายกับเต่ากันเถอะ
ได้เลย นี่เจ้ากระรอกเจ้าจะไปดูเราแข่งขันกับกระต่ายกันไหม
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ยังไงกระต่ายก็ชนะอยู่ดี วิ่งเร็วซะขนาดนั้น นี่เจ้าเสือเจ้าจะไปดูการแข่งขันเต่ากับกระต่ายวิ่งแข่งกัน
ไม่หรอกไม่หรอกเดี๋ยวข้าจะอดใจจับกระต่ายกินไม่ได้
นี่เจ้าสิงโตเจ้าอยากไปดูกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันไหม
ไม่ไปไม่ไปหรอก ยังไงก็รู้ผลการชนะอยู่แล้ว จะไปให้เสียเวลาทำไม ลองไปถามเจ้าสิงโตตัวนู้นดูสิ นี่เจ้าสิงโต เจ้าจะไปดูเราแข่งขันกับกระต่ายกันไหม
ไม่หรอกไม่หรอก ยังไงกระต่ายก็ชนะอยู่ดี วิ่งเร็วซะขนาดนั้นเต่าจะตามทันได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเองเลยดีไหม
ได้เลย
ได้เลย
หยุดเดี๋ยวก่อน เราขอไปด้วยสิ เราจะได้ไปเป็นเพื่อน
ได้เลย
ได้เลย ถ้างั้นเราไปกันเถอะ นี่เจ้านกเจ้าไปดูการแข่งขันกระต่ายกับเต่าไหมจ๊ะ ไปสิ ไปสิ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเจ้ากระต่ายก็ชนะอยู่ดี พวกเธอไปกันเลย ได้สิ ได้สิ
เต่าฝึกซ้อมเดินไปมาอย่างขยันขันแข็ง วิ่งช้า เร็วบ้างช้าบ้างตามกำลัง
นี่เจ้าเต่าเจ้าทำอะไรอยู่หรอ
กำลังฝึกซ้อมวิ่งอยู่
นี่เรามีผลไม้มาฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ฝาก ขอบคุณนะ
กำลังใจให้นะ
ขอบคุณนะ กระต่ายนอนกินแครอทอย่างสบายใจ นี่เจ้ากระต่ายเจ้าไม่ซ้อมวิ่งเหรอ โอ้ยไม่จำเป็นหรอก ข้าวิ่งเร็วอยู่แล้ว ไม่เหมือนเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมนั่น พวกเจ้าคอยดูข้าวิ่งเข้าเส้นชัยได้เลยนะ
นายนี่ชอบโอ้อวดตลอดเลยนะ
ก็ข้าวิ่งเร็วจริงๆนี่นา ฮ่าฮ่า
เมื่อถึงเวลาหมาจิ้งจอกก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการปล่อยตัวผู้แข่งขัน
การแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วตัวระวังไป
กระต่ายกับเต่าสู้ๆนะ
แวะพักสักหน่อยดีกว่าเรา นี่เราหลับไปนานขนาดนี้เจ้าป่ายังเดินมาไม่ถึงเหรอ ไม่นะ เจ้าป่าจะไปถึง ขึ้นไปด้านนี้ โถเอ๋ยไม่น่าเลยเรา เป็นเพราะความประมาทของเราแท้ๆ ต่อไปนี้เราจะไม่ดูถูกผู้อื่นที่เดินช้ากว่าอีกแล้ว
คุณอาเล่านิทานให้หลานๆฟังจบแล้วจึงชวนหลานๆคุยต่อ นิทานเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม
สนุกค่ะ
งั้นเรามาร้องเพลงเต่ากับกระต่ายกันนะ
ได้เลยค่ะ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเพลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขับขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มนจนเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้าน่ะชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะคะนองในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจะนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายคะนองลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกลุกพลันดันด้นรึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเพลงกระต่ายฮัมเพลงเดินสวนทางมาให้นึกขับขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้าดังกับลิง มนจนเปรยแก้มเย้ยท้าทายแข่งความไวกันไหมเจ้าปลิงเจ้าน่ะชักช้าน่าเบื่อเสียจริงต่อให้วิ่งไปก่อน เพราะคะนองในตัวเกินไปจึงหลงเอนกายอิงไม้พักผ่อนสายลมโชยวิวไหวชัยชอนกระต่ายเจ้าจะนอนหลับปุ๋ยเย็นใจกระต่ายคะนองลืมลงลืมตนตื่นมาจนอาทิตย์ลาไปรีบลุกลุกพลันดันด้นรึกไกลแต่ช้าไปแล้วสิ
สำหรับการแสดงวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่มารับชมการแสดงของห้องนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ